สวัสดีครับผม วันนี้วันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับผม ข้าวของเรายังไม่ได้เกี่ยวนะครับ ข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับผม เป็นข้าวที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปวิ่งตามรถเกี่ยวนะครับผม ก็คือเราสามารถนัดรถเกี่ยวได้ นับวันได้นะครับผม เป็นข้าวที่น่าปลูกก็คือมีความสูงแค่ 120 ถึง 130 เซนติเมตรนะครับผม นี่ความสูงก็ประมาณระดับเอวผมนะครับ 120 ถึง 130 เซนติเมตร อายุเก็บเกี่ยวเขาอยู่ที่ 180 วันนะครับผม 170 ถึง 180 วันนะครับ เป็นลักษณะข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับผม ข้างนอกจะออกสีคล้ำๆม่วงๆนะครับ บริเวณเปลือก แต่ข้างในเขาจะเป็นสีม่วง สีดำเข้มเลยนะครับ ถ้าแกะเปลือกเมล็ดออกมานะครับผม เป็นข้าวที่น่าปลูกก็คือเกี่ยวทีหลังข้าว กข 6 ครับ สังเกตได้ว่าแปลงข้างๆ คือเขาเกี่ยวกันหมดแล้วนะครับ เหลือแต่แปลงของผมแปลงเดียวครับผม ข้าวเหนียวดำ